กบยาง S1 ครับผม โดน
เย่ ได้ปลาเพิ่มแล้ว หลุดหลุด
gripper อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โดนจนได้ครับ จากที่กระเด็นกระดอนไป หลายตัว ยืนอยู่กลางน้ำนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะยากหน่อย กัดเป็นกบยาง S1 นะครับผม เป็นเหยื่อจากค่ายโคโรชานะครับผมใสพอได้เลยครับใสสวยอยู่ ก็เป็นนาน้ำท่วมนะครับผมมากัดใกล้ๆนี้ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับ กบยาง S1 นะครับผม ครับสุดยอดครับ กัดตกใจ <laughs> เล่นเราตกใจเลย <laughs> เรียบร้อย กบยาง S1 นะครับผม เล่นเอาตกใจเลย กัดที่เผลอ S1 กัดเต็มๆนะครับผม ใบหลิวตีน้ำดังนะครับผม เรียกปลากัดได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยาง F1 by น้านัทโคราชา สุดยอดครับ